ขอโทษนิดนึงนะครับ ข้อผิดพลาดอาจจะเยอะหน่อย ไม่ได้ไปซ้อมวงกับเขา ติดสอบอยู่นะครับเมื่อวานก็เพิ่งสอบเสร็จนะครับ วันวานเพิ่งสอบเสร็จนะครับ ส่องดูกล้องนะครับเมื่อวานดูกล้องดู inflammation นะครับดู tumor ดูมะเร็งนะครับมีแบบไหนบ้างนะครับ เต็ม10ตอบได้6ข้อ นะฮะ มันก็เลยไม่มีเวลานี่ได้เยอะนะนี่ได้เยอะนะ มันเลยไม่ได้มีเวลาซ้อมนะครับเมื่อคืนก็ท่องเนื้ออยู่อ่านหนังสือหนักมากจริงนะครับช่วงนี้ก็อาจจะน่าโทรมนะครับอะไรอีกเนี่ย เสียงใครมา ฮะ
พอดี พี่ฟังการแก้ตัวมากแล้วรู้สึกเหนื่อยเนาะ
พี่ขึ้นมาเลยพี่ขึ้นมาเลยมัน
ก็พูดต่อไปคือแค่อยากจะขัดจังหวะนิดหน่อยเนาะใช่ไหมเซน
เอาให้หมดเลย
ใช่ใช่ เอาเต็มที่เลยครับเต็มที่เลยครับเต็มที่เลย
ทำไมมาที่เสียง พี่
ครับ
ตัวบนเวทีเบ้า
โอ้โห เฮ้ยเซน
แหม
ท้าเราเว้ย ต้องเอาซะหน่อยละ มาวิทย์ยกแรก
ไม่ ยกแรกคือยืนประกบลิ้นก่อนให้ลิ้นอยู่ตรงกลาง
ใช่ เราจะเกิดการเปรียบเทียบ
ครับ ยกแรก
พี่ถามหน่อยนิดเมื่อยคอหรือเปล่า
พี่
ครับ
ตั้งแต่เกิดฤทธิ์คิดมาแล้ว
ว่า
คนอย่างฤทธิ์ไม่ก้มหัวให้ใคร
โอ้ งั้นก็เชิญเงยหน้ามองชาวบ้านต่อไป
ครับ
ทีนี้วันนี้นะฮะรุจเนี่ยมีสิ่งหนึ่งมาให้น้องฤทธิ์นะครับนะฮะอันนี้นี่นะ เอาไว้เช็ดเหงื่อนะเอาไว้ซับเหงื่อ แต่ก่อนอื่นที่จะให้
ครับ
แลกกับสร้อยคอตะกี้นี้ ล้อเล่น
สร้อยใหญ่
เราไม่ซับให้ดีกว่านะครับเดี๋ยวเขาจิ้นมั่วนะครับไม่ดี
ครับผม
ซับ
ไม่ดีไม่ดีเขามีของ
เดี๋ยวหันไป บัง การซับเหงื่อ
เดี๋ยวพี่ทำอะไรอยู่
ก็ซับหน้าไปเซ่
ให้ซับหน้าไปไง
นะครับการซับเหงื่อเนี่ยเป็นสิ่งที่ หลายๆคนอาจจะรู้สึกว่าหุ้ยมันเป็นสิ่งที่ เอาจะเดินไปทำไม
ไปไหนเนี่ย
ก็ไปซับหน้า มาตรงนี้นะครับเดี๋ยวเรามีเพลงต่อ นะครับ
เพลงต่อร้องไงพี่
ต่อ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 
นะครับไม่ใช่เมื่อกี้ลิศพูดถึงเรื่องนี้อยู่พี่
เรื่องอะไร
ลิศเรียนหนักไม่ค่อยได้พักผ่อนไม่ค่อยได้นอนตอนนี้นะครับก็อาจจะมีแบบว่า แบบโทรมนิดนึงนะครับแต่ว่าพี่เรียนหนักหรือเปล่าตอนนี้
พี่อาจจะไม่ได้เรียนหนักตอนนี้แต่พี่เคยเรียนหนักมาก่อน
อ๋อ
ใช่ใช่
ตอนนี้พี่ไม่ได้เรียนหนักใช่ไหม
ใช่ใช่
มันเป็นความทรุดโทรมของวัยวุฒิของพี่แหละ
โอ้โห เฮ้ยเดี๋ยว ร่างกายมันไม่ใช่วัยวุฒิมันไม่ใช่ร่างกายวัยวุฒิมันคือเรื่องของ
พี่ดู
การศึกษานะครับประสบการณ์การศึกษานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเปลี่ยนใหม่นะครับเปลี่ยนใหม่เราให้โอกาสนายแพทย์ฤทธิ์นะครับเปลี่ยนใหม่
ประสบการณ์
ครับ
มันการทรุดโทรมของ
อายุ
เฮ้ย ชัดเลย
ไม่ คือจะให้ดูว่านะครับ
ผมบอกว่าอย่าไปว่าพี่ๆข้างหน้าเขา นะฮะ
อาจารย์นะพี่
โอ้โห
ไม่เป็นไรพี่
อาจารย์ครับพี่เขาว่าอาจารย์ครับ
ขออภัยนะครับ ผมเรียนจบแล้วขอบคุณครับ
ไม่ได้ครับพี่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเพราะว่าเราพูดเนี่ยอาจจะไม่ได้หมายถึงแถวหน้าสุดนะครับนั้นเถิบไปอีกนิดนึง
อ๋อ
นะฮะ เหล่า 1,500ทั้งหลายนะครับ
มี หลายแถวอยู่
เหล่า1,500ทั้งหลายนะครับเพราะว่าถ้าหากว่าไม่เป็นคนที่มีอายุนิดนึงเนี่ยนะฮะก็จะไม่มีเขาเรียกว่ากำลังจ่ายนะที่จะซื้อบัตรราคา1,500นะ
งั้นแสดงว่า
ใช่ไหมใช่ไหม แสดงว่าอะไรครับ
หม้อไฟที่บ้านลิมีกำลังจ่ายแน่นอนเลย
โอ้โห มันหม้อแปลงป่ะครับ โดนตัดชา หม้อไฟ ผมนึกว่าไปกินชาบูที่ไหนนะครับ ขอโทษ ได้ข่าวว่าการเป็นนักแสดงซิทคอมเนี่ยนะก็ไม่ได้ช่วยให้พวกนายเนี่ยมันตลกขึ้นมากกว่าเดิมเท่าไหร่นักนะฮะแต่ว่าพี่ก็ชอบอยู่บ้างนะครับชอบอยู่บ้างแต่กี้ก็นั่งขำกับเซนว่าหุ้ยหัวเราะตลกมากนะ
ได้ไม่หัวเราะอยู่ หัวเราะตอนนี้ ตอนที่คนเงียบๆหัวเราะ
อยู่ด้านหลัง
ตลกดีอะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยนายพูดดีเนี่ยเดี๋ยวไปก่อนดิ
เดอะสตาร์6ไม่เหรอเราอ่ะเดอะสตาร์ 6ไม่เหรอ
เอาเหรอ ปีเดียวกันเหรอ
เราต้องเข้าข้างกัน
อ๋อ
พวกอายุน้อยพวกวัยรุ่นหรือว่าอยู่ด้วยกันนะครับเขาจะร่วมมือกันมาทำร้ายเดอะสตาร์8แล้วครับ
นี่
โอ้โห รุ่นน้อง
โอ้พี่เดอะสตาร์8เหรอ
พี่นั่งข้างหน้าพี่นึกว่าพี่เป็นอาจารย์แล้วเนี่ยเอ้าเฮ้ย
เฮ้ย
ขอโทษนะครับ ผมว่ามันจะไม่จบก็วันนี้แหละนะครับเพราะกลับไปเนี่ยนะครับสอบที่บอกว่า6เต็ม10ใช่ไหม อาจจะเหลือ1เต็ม10ก็ได้นะครับก็อาจารย์ก็บอกว่าอุ้ยอาจารย์มองไม่เห็นนะวันที่ดูคอนเสิร์ตมาหนักไปหน่อยตรวจผิด
โดนไฟเข้าตานิดไปหน่อย
ใช่เฮ้ยเราแต่ว่าจริงๆเราควรจะร้องเพลงมากกว่า วันนี้เขาจ้างเรามาร้องเพลง
จริงๆพี่
จริงๆพอแล้วนะครับ ทุกคนอาจจะชอบนะครับแต่ว่าหลายๆคนที่อยู่ที่นี่บางบางทีเขาอาจจะไม่ชอบกับเราก็ได้นะครับ ใครชอบต้องยกมือขึ้นครับ อุ้ยอาจารย์ไม่เห็นยกเลยเห็นไหม โอ้อาจารย์ไม่ชอบเลย
อย่าฟังเลย
เอาอย่างนี้ พวกพี่ร้องไปที่จะยืนคุยคนเดียวตรงนี้ ทำสองอย่างในเวทีเดียว พี่ร้องคนเดียวก็ได้นี่พี่คุยกับเซน
ถามได้ยัง
เซนเอาไหมถาม
ถามได้ยัง
เซนยังเซนจะร้อง
ถามแล้ว
อ้าวไอ้ทรยศ
ร้องเพลงเราร้องเพลงกัน
บอกแล้วนะครับ
เออ
คนที่ออกไปเรียนแล้วเนี่ยนะฮะก็ต้องเป็นเขาเรียกว่าเป็นนักศึกษานะครับเป็นนักศึกษาต่อไปนะครับพวกเราก็ทำหน้าที่แทนให้นะครับต่อไปมีงานจ้างอะไรก็จ้างพี่รุจแทนฤทธิ์ก็ได้นะครับถึงแม้ว่าเราจะปากจัดไม่เท่าแต่เราคิดว่าเราสูงกว่าแล้วอ่ะโอเค
ครับ ใช่ ได้ อันนี้แหละอันนี้แหละข้อนี้แหละชอบที่สุด
นะฮะ ใช่ไหมเซน
ชอบตรงนี้แหละ
จ้างรุจกับเซนก็ได้นะครับเราหารค่าตัวกันครึ่งของฤทธิ์ก็ได้
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้
ก็ได้ครับได้
วันนี้เพื่อให้จบง่ายๆพี่ไปร้องด้วยกันไปอยู่ด้วยกัน
แล้วยังไง
ไปเรียนแล้ว
โอเค
ไม่ห้ามไม่นะ
ถ้าอย่างนั้นนะครับสมมติว่าวันนี้เนี่ยนะฮะ เราไม่รีบกลับมาทำไมแล้วเขาอยากจะไป
ห้ามนิดนึงดิ
ไม่ อย่างนี้อย่างนี้หรือว่าอย่างนี้มือ
เฮ้ยเดี๋ยว
ช้อน
เหมือนเราได้ยินเสียงอะไร แวบๆ ได้ยินเสียงเหมือนแบบ เสียงห้าวๆหน่อย
ใครครับ
ให้เดอะสตาร์6ที่ได้ที่3มันอยู่ไหน
อ๋อ
โอ้ย ทำไมไม่มานี่
เขาไม่มาครับเขา
คนขอนแก่นเหมือนกันแต่ไม่มานะครับเสียดาย
ยืนอยู่ ไม่ค่อยจะมานะคนนั้น
เดี๋ยวเราเอาโตโน่มาแทนก็ได้นะครับ
ฮะ
ให้มันไปก่อนนะครับ
ได้ เอาโตโน่มาร้องก็ได้ครับเนี่ย
ดูหน้ามันดิ
เดี๋ยวพี่จะรู้
ว่า
เวลาขาดฤทธิ์มันเหงาแค่ไหน
โอ้
เดินกลับเองก็ได้ไม่ต้อง
จะเดินรอทำไม
จะร้องเพลงหรือยัง
นายบอกจะไปเรียนไม่ใช่หรือ
เขาพอนิด
มันดึกแล้วคนอื่นเขามาจากต่างจังหวัดเขาอยากจะกลับบ้านแล้ว เพราะฉะนั้นร้องเพลงดีกว่าถามว่าอีกทีจะร้องไหม
ถามว่าอะไรนะ
จะร้องไหม
ร้องไหม
ร้องโอเคร้องนะพร้อมยังครับ ถ้าอยากจะฟัง The Star Cafe นะครับ
แหมก็พี่ก็ไม่ไปสักทีหนึ่งเห็นไหมพอบอกเขาจะร้องก็จะร้องก็พี่ก็ไม่ไป
ก็เดี๋ยวสิถ้าอยากฟังพวกเราเมาส์กันพร้อมกันนะครับก็ไว้งานหน้าเนาะงานนี้นะครับเป็นงานที่เราจะมาทำบุญด้วยกันนะเพราะฉะนั้นเราร้องเพลงดีกว่านะครับ
จบยัง
โอเคครับจบแล้วฮะจบละอ้าวมาฟังเพลงดีกว่า
ครับ
ข้างหลังขอเสียงหน่อย วัยรุ่นขอเสียงหน่อยแล้ว
โอ้โหข้างหน้าดังมาก
ได้ยินเสียงข้างหน้าไหมครับสุดยอดมาก
ดังมาก
ขอดูมือคนยังโสดหน่อยแล้วใครโสดบ้าง
จะต้องเหงากัน อีกนานไหม ต้องนั่งท้อใจ อีกกี่ครั้ง จะต้องพบเจอกับรักที่ผิดหวังกี่ครั้งจึงพอใจ อยู่คนเดียวมีรักข้างเดียวมันเปลี่ยวหัวใจ มองไปรอบตัวก็ยังไม่เห็นใครทำไมต้องเป็นเรา คอยปลอบตัวเองต้องมีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมีสักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไรโปรดส่งใครมารักฉัน อยู่อย่างนี้มันนานเกินไป รู้ได้แค่มันเป็นเช่นไร ใช่ไหม ไม่อยากลุกลุกได้นะครับก่อนที่เพลงมันจะหมดไป เขาจะกล้าลุกเปล่า หวานจน ทนไม่ไหว แค่ยอมห้ามใจไม่ได้สักวัน รู้จริงว่าคนเขารักกันเป็นเช่นไร ใครที่ยังโสดอยู่นะครับ ร้องเพลงนี้ดังขอให้ได้เจอ ใครที่ ยังไม่มีแฟนขอให้เจอแฟน ใครที่มีแฟนแล้วขอให้รักกันไปนานๆนะครับใครอย่าเพิ่งขึ้นครับ ใคร
ร้องเพลงเถอะนะ
ไป
คอยบอกตัวเองว่ามีสักวัน ที่เจอคนที่เขาจริงใจยังคอยบอกตัวเองว่าต้องมี สักวัน แต่ว่ามันก็ไม่รู้เมื่อไหร่ รักฉันเองอยู่อย่างนี้ ยาวเกินไป อยากจะรู้รักเธอเป็นเช่นไร ใช่ไหม ที่ไม่ทำให้ฉัน เดียวดาย ช่วยมาทำให้ฉันเข้าใจและได้รักใคร เขาสักครั้ง ข้างหลัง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  เพลงต่อไปผมก็ไม่เหลือใครไม่ลุกแสดงว่าอายุมากกว่า30อะไรนะใครไม่ลุกอายุมากกว่า30เอาลุกลุกก่อนเลย โอ้โหนี่โอ้ย30บวกเพียบเลย30ทำไมเยอะจังเลย30อะ30เอาลุกขึ้นเลย รู้ว่าเสี่ยงแต่คงต้องขอลอง รู้ว่าเหนื่อยแต่อยากได้ของที่อยู่สูงยังไงจะขอลองดูสักที หัวใจ แม้ต้องเจ็บแต่มันก็คุ้มก็สุดใจ สิ่งไร ที่ทำไปคือ